เรามาอยู่ที่เมืองชล
ครับ
วันนี้มาอยู่ที่เมืองชลเป็นพื้นที่สีแดงของไวรัสโควิด -19 นะครับ นั่งอยู่ตรงนี้ท่ามกลางธรรมชาติจริงๆแดดร้อนมาก โควิดคงไม่มาตรงนี้หรอก สวัสดีครับพี่รองครับ
ครับผม
นี่คือพี่รองถือจ่าลองคนเมืองชลคนบางแสนรู้จักดี นะครับว่าไม่ธรรมดานะครับพี่รองนะครับซึ่งผมก็นับถือ
ครับผม
นะครับก็เหมือนพี่คนหนึ่ง พี่รองครับ
ครับผม
แม่วันนี้มีโอกาสได้มาคุยพี่รอง พี่รองรู้จัก สมเด็จพระองค์ศรีอริยเมตไตรพระมหาจักรพรรดิแห่ง108จักรวาลได้ยังไงพี่
มันก็เหมือนคนแล้วก็เหมือน จะเหมือนฟ้าลิขิตหรือโชคชะตาให้นำไปเพราะผมก็ไปงานเผาศพเพื่อนแม่ยายเพื่อนผมตำรวจบางแสนจังหวะพอเผาศพผมก็แวะไปหาเสียทัศน์ เจ๊แขกขายปูที่สนิทสนมกันที่เคยดูแลช่วยเหลือเกื้อกูลกันมาตลอด
อ๋อเขาอยู่ที่
ใกล้ใกล้ที่วัดไตรมุก
แหลมแท่นใช่ไหมไอ้
ไอ้ที่ เขาสมุก
เขาสามมุกครับ
จังหวะพอดีเผาศพก็แวะมาคุยพอคุยไปเสียทัศน์ก็บอกพี่รองพี่รองผมมีอาจารย์อยู่องค์หนึ่ง ท่านเก่งนะท่านช่วยเหลือผมไอ้ผมก็บอก แล้วท่านใส่ชุดอะไรท่านใส่ชุดแดงผมบอกแล้วผมเรียกท่านว่ายังไงพระพุทธองค์ ผมก็เจอแต่พระใส่ชุดเหลืองแต่นี่ท่านไม่พระท่านอธิบาย
เออ
เสียทัศน์อธิบายผมว่าท่านใหญ่ท่านเก่งท่านใหญ่กว่าพระสมเด็จพระศรีอริยเมตไตรมหาพระแห่ง108จักรวาล นั่นแหละครั้งแรกที่เจอกันแล้วก็คุยโทรศัพท์กันท่านก็ผมก็ต่อคุยกันพอเสียทัศน์ก็ผมไม่รู้จักพระองค์เลย
ยังไม่เคยเห็น
ไม่เคยเห็นยังไม่รู้จักเลยพอดีเสียทัศน์ก็ต่อแล้วผมก็คุยสาย
เออ ต่อสายคุยเลยว่างั้นเถอะครับ
ครับพอผมก็คุยแล้วท่านบอกเราเกิดวันเดือนเดือนปีอะไรผมก็บอกโอ้ ท่านก็บอกอ้าวเราคนหน้าตาดีจิตใจดีนี่นะ แล้วตอนหลังผมท่านก็เปลี่ยนชื่อให้ผมแล้วบอกอีก2 วันเจอกันที่บาง
จริงอะจริงอะจิตใจดีจริงเหรอ
จริงแต่
จริงอะ
ดีแต่คนนะบางคนเนี่ยผมจิตใจดีช่วยเหลือคนเสมอใช่ไหม
<laughs>
แต่ที่อย่างว่าเราก็ เคารพรักพรรคพวกลูกพี่ที่เคารพเราก็รักไปแต่ผมที่ขวายที่ผมเราก็เอื้อเฟื้อเพื่อเผื่อ
ครับ
จิตใจคนดีผมก็ชอบว่าดีนะคนไม่ดีผมก็ไม่ดีเพราะผมพูดตรงๆผมตรงๆ
ครับ เราคนจริงใจ นะครับ รักเพื่อนฝูง
แต่ผมคนไม่ดีป่านนี้เทวดาก็เอาผมไปแล้ว
อะไรไงอะไรไงพอได้โทรได้คุยกับพระองค์ท่านท่านว่าไง
พระองค์ท่านก็บอกเราคนจิตใจดีนี่นะจะลองคนดีนี่เขาบอกอีก2
อืมอืม
วันเจอกัน2 วันพุทธองค์ก็มาจากบางแสนมาบ้านเสียทัศน์เสียทัศน์ก็ผมก็ไปกราบไหว้คารวะพุทธองค์นั่นแหละ แต่ครั้งนั้นมาพระองค์ก็เปลี่ยนชื่อให้ผม
อ่า
เปลี่ยนชื่อนามสกุลจากพุทธิพัฒน์จ่ารองผมเปลี่ยนไปรอบแล้วเป็นจ่าไปเป็นพุทธิพัฒน์เหลืองประชาพรผมบอกโอ้ หลอยถ้วยทั้งชื่อทั้งพระกุลเลย
<laughs>
มีแต่คนเขาบอก
เออเออ
ถีบพอสุขสบายแล้วก็ถีบหัวเรือเราส่งเราเลยมองข้ามเราเลย
คือไปช่วยเขาเสร็จสมอารมณ์หมายแล้วเขาก็ถีบเรา
เลยถูกครับถูกต้องมันเรื่องจริงเลยครับเพราะ
เป๊ะเลยใช่ไหม
เป๊ะเลยเพราะผมผ่านบูริมมาผมผ่านแล้วผมตำรวจเขาบอกไม่งั้น
<laughs> เออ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 
นั่นแหละไอ้ไม่งั้นผมทำไมรักพวกผมมันจะเป็นจ่าทุกวันนี้เหรอเพราะแต่มาแต่พี่น้องผมก็ดีฮะน้องสาวก็ดีผลนันฟาร์มอะไรแล้วแต่ผมก็ดีแต่เขาก็ดีแล้วก็ไม่เป็นไรนิสัยเรามันเป็นแบบนี้เพื่อช่วยคนรักพวก
ครับครับ ครับ แล้วท่านเปลี่ยนชื่อให้
แต่ผม เปลี่ยนชื่อให้เป็นคมภูสิทธิ์ศิละเรืองไกร ตั้งแต่นั้นมาผมก็ดีแล้ว
ดีไหมดีไหมคือ
ดีครับผมเกือบถูกรางวัลที่หนึ่งเลยที่เปลี่ยนปั๊บเฉียวตัวท้ายไปจาก
เลอ
ระหว่าง เฉียวตัวท้ายไปตัวเดียวครับ
ตัวเดียวฮะ
79ก็ 70 เก
เกือบเป็นเสียแล้วเกือบเป็นเสียรืองแล้ว
อบ 18 ล้าน18 ล้าน
โอ้โห
แต่ยังไงพอ10 ล้านผมคนมีตังค์มีเท่าไหร่ก็หมดไปเพราะผม
ช่วงนั้นท่านทักว่าเจ็บตรงไหนนะเจ็
แล้วก็ผมเจ็บคอเจ็บอะไรหลายอย่างฮะแล้วก็ผมก็โดนอะไรอย่างท่านพอโดนอะไรผมก็พุทธองค์อย่างเดียวเขาบอกมีอะไรฮะ
บคอ ไม่ช่วงที่เจ็บคอเจ็บไหล่ท่านทำไง
นั่นครับนั่นแหละผมก็แหละผมอยู่ที่ชลบุรีพุทธองค์อยู่ฝางผมก็นั่งท่านก็นั่งทำแล้วก็เป่าให้ผมตลอดเลย
หายเลย
หายพอเลยพอเจ้ากรรมนายเวรมันผมมันเยอะแล้วพอเจ้าเราก็ทำอะไรเราก็รู้ตัวแล้วก็พอดีชาติก่อนเราก็ทำอะไรไว้แล้วก็นี่ใช่ไหมเราก็เจ้ากรรมนายเวรก็ลงมาลงมาที่เรามั่งแก้เรามั่ง
อ๋อฮะ รู้ดิอยู่วงการบุญริมแบบนี้
เราผมก็ต้องชดใช้
ผมยังรู้เลยผมยังรู้เลย
ผมก็ต้องชดใช้กรรมไปผมก็บอกแล้วผมก็สัญญาณมา ผมไม่เคยฆ่าสัตว์ตัดชีวิตแล้วครับตั้งนานแล้วครับ
อืม
ผมก็ตั้งแต่ผ่านบุรีมานกผมยังไม่เคยยิงเมื่อก่อนผมไปกำนันเปาะตั้งตำรวจด้วยแล้วผมก็พอว่างผมก็ไปยิงนกอยู่เรื่อยเพราะกำนันไม่ไปไหนผมก็ไปยิงนก ยิงนกเขาวันละเกือบ100 ตัวตอนหลังเลิกเลยครับไม่เอาเลยครับสัตว์ผมไม่เอาเลยไม่ยิงเลยไม่ยิงเลิกเลยเพราะเรารู้บทเรียนมานะอันนั้นไม่พุทธองค์ก็ยังตอนนั้นผมยังไม่เจอพุทธองค์นะผมก็ไม่เอาแล้วผมเห็นแล้วสังเวชใจแล้วผมผ่านแล้วโอ้ไม่เอาแล้วเลิกจับปืนยิงนกเลิกเลยไอ้ใครมายิงให้ผมเห็นนะผมไล่ไปเลยบางคน
โอ้ ครับ คราวนี้ผมได้ข่าวมาว่าก่อนที่พี่รองจะมา นับถือสมเด็จพระองค์เนี่ย พี่รองมี พระอาจารย์อยู่เดิมอยู่ไม่ใช่เหรอ
มีครับ
มีใช่ไหม
มีครับ
เป็นฆราวาสหรือเป็นพระ
เป็นพระ
เป็นพระที่มีชื่อเสียงในจังหวัดชลบุรีด้วย
ครับอยู่บ่อทอง
อ๋ออยู่บ่อทองไม่ต้องไปเอ่ยนามเขานะไม่ต้องไปเอ่ยนาม
ครับผมไม่เอ่ยเพราะ ผมรู้ตัวผมไม่เอ่ยครับปล่อยเขาจะทำอะไรไว้ปล่อยเขาไปทางใครทางมัน
ครับ
ใช่ไหมนิสัยผมกับผมขนาดอาจารย์เนี่ยอาจารย์เอื้อน ก็เป็นลุงของพี่ชายแม่ผม วัดราชสโมสรก็เป็นลุงแท้ๆผมก็นานๆไปเข้าไปผมก็ไม่พระผมก็ไม่เคยเข้าไปวัดไม่เคย
ก็
จนพี่น้องผมสงสัยทำไมผมเข้าทางนี้ได้ยังไงใช่ไหมดวงชะตาแล้วยิ่งมาเจอพระพุทธองค์เนี่ยนะครับ ผมไม่เคยนับถืออะไรมากกว่านี้เลยท่านก็ต่อชีวิตช่วยผมเมื่อวัน4 ตุลาผ่านมาเนี่ยผมพูดแล้วน้ำตาจะไหลถ้าผมไม่มีพุทธองค์ ผมก็เสร็จแล้วไม่มีจ่าลองอยู่ทุกวันนี้แล้วคนละหมดอายุขัยญาติพี่น้องผมก็มองผมหน้าตาเหมือนไม่มีราศีเหมือนคนอยากจะหลับ
แต่จริงนะตั้งแต่ผมเจอพี่รองครั้งแรกที่บ้านโกทัศน์นะ
จริงครับ
หน้าดำเลยนะหน้าดำคล้ำเครียดเลยนะ
ใช่ครับใช่ ใช่ครับผมยอมรับใช่ครับใช่ครับยอมรับ
ใช่ไหม แต่ปัจจุบันนี้ก็หน้าใส
ตอนนี้ขนาดนี้ยังไม่ได้อาบน้ำนะที่ยงกันนี่ไม่ได้นัดหมายนะผมไม่ใช่เป็นหน้าม้านะครับ
อ่าฮะอ่าฮะ
<laughs> เพราะผม
<laughs> ผ่านมาเลยแวะไงผ่านมามาเยี่ยมชม
เมื่อผ่านมาเลยแวะมาพอดีมาเจอที่ยงเขาพอดี
เออ
พี่ยงเขาบอกฉันพระองค์บอกให้ช่วยคน และแต่บุญบารมีของคนว่า เราก็จิตใจดีอะไรไปแล้วก็ช่วยคนไปแล้วก็ได้บุญกุศล
ครับ
ช่วยคนโดยไม่ได้ไปหวังสิ่งตอบแทน
ครับ
ผมมาเจอพระองค์อ่ะพระองค์ก็สั่งสอนผมอย่างนี้ตอนนี้ผมไปฝัง 5-6 ครั้งแล้วครับนี่ทำไมติดโควิดผมก็ไปอีกถึงไกลยังไงไปสิ่งที่ดีๆใช่ไหมเราไปพบสิ่งดี
ได้ลองเล่าประวัติที่อาการที่พี่รองเป็นผมว่า พี่รองเองอยู่ในยุทธจักรบูลิมเนี่ย ไม่ต้องห่วงอ่ะ คือเรามาถึงตรงนี้เรื่องเจ้ากรรมนายเวรเราไม่ต้องอธิบายแล้ว
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
วงการบูลิมก็รู้อยู่
ใช่ใช่ครับ
เจ้ากรรมนายเวรแบบโอ้เพียบเลยนะ
ใช่ครับใช่ใช่
มีอะไรบ้างที่เจ้ากรรมนายเวรที่กลับมาเล่นพี่รอง
โอ้โหหลายอย่างเลย
เอายกตัวอย่างไม่ต้องละเอียดผมถ้าเอาละเอียดผมว่า
เนี่ย คอ
ชั่วโมงก็ไม่หมด
เรื่องคอผมเนี่ยผมโดนตลอดเนี่ยไม่เกี่ยวกับโดนคุณไสยนะเดี๋ยวคอผมเนี่ยคอเดี๋ยวผมต้องโทรหาเกือบผู้ดงทำทุกวันท่านก็ตามแก้ผมตามแก้
อ่าฮะ ท่านทำยังไงท่านทำยังไง
ท่านก็เป่าให้ผมนั่งแล้วก็ว่าตามแก่ขอโทษเจ้ากรรมนายเวรอดีตชาติสมัยนู้นสมัยนี้ใช่ไหม
ท่านรู้เลยว่าพี่ลองทำอะไรมาท่านรู้ไหม
ท่านรู้ครับ
รู้เลยใช่ไหมไม่ต้องบอกใช่ไหม
ท่านรู้ ท่านรู้ไม่ต้องบอกครับคนนี้ผมพูดแล้วยังขนลุกเลยผมไม่นิสัยผมไม่ชอบ
<laughs> รู้ได้ยังไง
โอ้โห
ว่าพี่ไปทำอะไรมาท่านรู้เลยใช่ไหม
ขนาด โอ้โหนี่เนี่ยขนลุกเลยเนี่ยผมพูดเลยเนี่ยขนลุกเลยจากลูกผู้ชายผมเนี่ยผมเนี่ยไหมถ้าผมไม่ใช่ลูกผู้ชายป่านนี้ผม
เหรอ เออ
ป่านนี้ก็ตายไปแล้ว
เดี๋ยวบางทีมีปิดบ้างบอก ลองนึกให้ดีว่าใช่ไหม
อืม
มีย้ำอ่ะ
ใช่
บางทีก็เปิดไม่หมดเหมือนกันนะ
ใช่ ใช่ครับผม
ท่านก็ตอบย้ำลองดูให้ดีดิใช่ไหม
บางทีเราก็ต้องไม่กล้าบอกไว้มากนะ <laughs> ท่านรู้ท่านรู้ท่านรู้
ไม่กล้าบอกแต่ท่านรู้ท่านรู้ท่านรู้ แล้วเราก็ต้องเปิดหมด
เราก็ต้องเปิด
เปิด
พอเราเปิดไปก็เจ้ากรรมนายเวรสมัยที่เราไอ้นี่ไว้ท่านบอกหมดแล้วแล้วก็โอ้โหสิ
ต้องหายไหมหายไหม
มันก็หาย
หายเลย
หาพอหายก็มาอีกพอหายเพราะอะไรก็เรามันก็ใช้อดีตชาติปัจจุบันอดีตชาติต่างๆมันก็ลงมา
อืม
เปิดนี่แต่ว่าให้เราจะไปนี่เลยครับเจ้ากรรมนายเวรของเราที่เราทำอะไรไว้เราก็รับผลบุญผลกรรมของเขาไปใช่ไหมแต่เราอย่าไปสร้างเวรสร้างกรรมต่อไปผมไม่มีแล้วสร้างเวรสร้างกรรมอะไรนกนึกเลยผมยังแมวแล้วตัดชีวิต
ไม่เอาไม่เอากันนี้เดี๋ยวมันมีอยู่เมื่อเร็วๆนี้ได้ข่าวว่าไปนอนโรงพยาบาลเนี่ย ไปนอนโรงพยาบาลเดี๋ยวปิดเครื่องก่อนดิคุณแม่ ได้ข่าวว่าไปนอนโรงพยาบาลโอ้โหอันนี้เป็นโอ้โหอะไรซึ่งหนักหนาสาหัสเลยทีเดียว
ครับ โอ้โหเล่นผมนอนโรงพยาบาลเลยเนี่ยดูได้เล่นโอ้โหนอนโรงพยาบาลหมอยังวินิจฉัยไม่ออกเลยนะผมว่าโอ้ทรมานขนาดไหนก็รู้
ครับ อาการเป็นยังไง
ก็เลือดกำเดามันไหลอ่ะ
เลือดออกทางจมูก
ออกทางจมูกเลยผมต้องบีบจมูกลูกน้องขับรถไปส่งเลือดเต็มเลยเลือดเต็มเสื้อหมดเลยใช่ไหม
นี่ ไอตอนเลือดออกทางจมูกนึกถึงไอตอนสมัยเป็นบุริมไหม
โอ้
นึกถึงเลยใช่ไหมเห็นภาพเลยใช่ไหม
ก็ เห็นภาพไปตอนที่เราไปทำเขาไว้ไอ้สิ่งไว้แล้ว
ไม่ต้องบอกว่าทำอะไรนะ
นะ
อ่าฮะอ่าฮะ
ไม่ต้องบอกครับแล้วก็ชดใช้กรรมเข้าไปนี่เข้าไปเขาก็มาทำเราไป
อืม อ่าฮะ
พุทธองค์เขาบอกว่าเราทำอะไรไว้กรรมเขาก็มาตามเราใช่ไหมไอ้ยังเราก็ยังดี
แล้วหมอบอกว่าไงหมอบอกว่าไงตอนนั้น
หมอเขาบอกว่าเส้นโลหิตฝอยแตก
เส้นเลือดฝอยแตก
ผมก็บอกหมอมียาฉีดห้ามเลือดผมไหมเพราะผมไหลมันทรมานบีบจมูกอย่างเงี้ยวิภารามมาโรงพยาบาลใหญ่ๆอ่ะวิภารามอ่ะตั้งแต่บ่าย
เออ เออ เออ
2 โมงพอเจอหมอ 5 โมงเย็นอยู่ในห้องฉุกเฉิน
2-3 ชั่วโมง
โอ้โหแค่ให้ผมบีบจมูกคือเลือดตัวเองเนี่ยจนเพลียนะครับคนเรากินเลือดตัวเองเนี่ยหายใจทางปากมันทรมานไหมแล้วมันไม่ใช่ไหลเบาๆไหลโอ้โห
เหรอ
เต็มเสื้อเต็มจนพยาบาลไอ้พวกนั้นก็ปล่อยจนผมโอ้ยผมจะให้กูนอนอย่างนี้ทำไมวะไอ้เราก็โอ้โหทรมานเนี่ยแล้วไอ้ไม่ทำอะไรเลยไอ้เราปิดจมูกเองทำเลย
เออ <laughs>
ไอ้คนดูแลพวกไอ้พวกเก็บฟาดก็ยังไม่กล้ามาเช็ดเลือดผมเลยเพราะเห็นเลือดมันออกเยอะ
เออเออ เออ
สงสัยก็กลัวติดโควิดหรือเปล่า
เออ อะไรไงต่อ
เห็น แล้วเอาจนไม่ไหวพอตอนหลังมันก็หายเอาน้ำแข็งโปะจน 5 โมงเย็นพาผมไปพบหมอ แต่ผมตอนนั้นผมยังไม่โทรหาพระพุทธองค์ตอนนั้นผมยังไม่โทรหาพระพุทธองค์ใช่ไหมเรานึกไม่ถึงยังมองข้ามมองผ่านไป
คือเจ้ากรรมนายเวรบัง
แล้วยังมอง
ผมรู้แล้วว่าทำไมพี่เราไม่โทรหาพระองค์เจ้ากรรมนายเวรเขาบัง เขากำลังให้พี่ชดใช้กรรม นึกถึงไอ้ตอนเราไปอยู่ในสมัยละภูมิบุริมมาแหละ
ใช่ครับใช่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 มันบังตาบังตาบังตา
ใช่ไหม แล้วหลังกลับจากบ้านจากโรงพยาบาลมาถึงบ้านแล้ว
แล้วพอผมออกไปพอกลับมาผมก็ไปนอนโรงพยาบาล2 คืนหมอบอกสังเกตอาการก็ไม่เป็นอะไรหมอก็ตรวจหมดแล้ว
อ่าฮะ อ่าฮะ
ตอนที่ผมเล่าไปเมื่อวันที่27ผมไปหมอนัดตรวจเด็กมิถุนานัดตรวจเด็กวันพุธ
อ่าฮะ
ตอนเช้าผมก็ไป พอไปเสร็จหมอก็ส่องกล้องตรวจดูหมดก็บอกไม่เป็นอะไรแล้วความดันกัน117ไม่มีอะไร
เออเออ
เขาส่องกล้องตรงโพรงจมูกผมก็บอกไม่เป็นไร แล้วจังหวะเมื่อตอน เกือบเที่ยงพวกผมไอ้ตุลนักข่าวแล้วก็เสียเดี่ยวอยู่กตลพานทองพวกก็มาเยี่ยมผม3 คนมานั่งโต๊ะตรงเนี้ยมานั่งคุย
ตรงนี้นะ
นี่ครับระหว่างคุยผมนั่งอยู่ตรงนี้ ผมคุยถึงพวกอาจารย์ทั้งหลายที่เก่งๆอ่ะนะพวกเก่งๆแต่ผมอย่าเอ่ยนะ
เกจิเกจิเก่งๆเออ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 
เกจิอาจารย์เก่งๆไอ้ที่นะที่พวงที่ทวนที่ท่านไปกราบไหว้กันน่ะ
เออเออเออ
กำลังคุยกันไปกับดูจีวรเขาสีอะไรท่านก็ดูเอาเองกำลังคุยกันอยู่ไอ้ผมก็นึกว่า ไอ้น้ำมูกมันไหลผมก็แตะอ้าวเอามือแหย่ไปเฮ้ยเลือดไหลอีกแล้วตกใจเลยผมก็เอาน้ำแข็งโปะวิ่งเข้าไปห้องเอาน้ำแข็งโปะทีโทรศัพท์ก็โทรไม่ได้ผมบอกไอ้ตุล ลูกน้องผมในนักข่าว นักข่าวที่มาเยี่ยมผมบอกตุล เปิดเบอร์เปิดกดเบอร์พุทธองค์นี้ผมจับโทรศัพท์ไม่ได้แล้วก็เปิดโฟนพวกกันอยู่ 3-4 คน เราผมก็ต่อพุทธองค์ครับเมื่อเช้าผมไปโรงพยาบาลหมอบอกไม่เป็นไรครับตอนนี้เลือดกำเดาผมไหลอีกแล้ว
ไหลอีกแล้ว
ผมก็ท่านก็บอก ท่านก็เงียบไปพัก ท่านก็บอกอ้าวพนมมือว่าตาม นู่นให้ผมอโหสิกรรมกับเจ้ากรรมนายเวรนู่นอันนี้สมัยก่อนนู่นผมก็ปั๊บ
อ่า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 
แล้วผมก็สาธุท่านก็เงียบไปพักหนึ่ง ท่านก็บอกอ้าวดูสิ เลือดกำเดาไหลเองไหม ผมก็ไม่ค่อยกล้าเปิดผมบีบจมูกแล้วจนเจ็บไปหมดแล้วหายใจทางปากมันทรมานขนาดไหนครับ2 รอบแล้วโอ้มันไม่ใช่ไหลค่อยๆนะฮะ
อ่า
มันไหลแรง
ไหลโจกเลยตอนนั้นใช่ไหม
ไหลแรงไหลแรงมัน
อ่ะหลังจากท่านที่ท่านเป่ามาจากบนยอดเขา
นั่นแหละพอท่านเป่าขนาดผมอยู่ชลบุรีนะผู้ทรงอยู่ฝางนะท่านก็ดูนะเราไม่ต้องไปกราบไหว้ไปนั่งต่อหน้าเลยท่านก็โอ้บอกดูที่เลือดหยุดไหม
อ่าฮะ
ผมก็ไม่ค่อยกล้าเปิดเพราะผมกลัวไม่ค่อยกล้าเปิดบีบอย่างเงี้ย
<laughs> กูมาไหลโจกเลย
บีบอย่างเงี้ยต้องกลืนหายใจทางปากอ่ะแล้วคือเลือดตัวเองมันทรมานขนาดไหนอ่ะใช่ไหม
เออเออเออ อ่า
ตอนหลังค่อยเปิดดู โอ้โห มีแต่ มันหายไปได้ไงผมก็มือแหย่ผมผวาไปแล้วผมกลัวแต่วันครั้งแรกเลย
ครั้งแรกที่มันไหลโจกนะ
มันไหลไม่
กินเลือดตัวเองนะ
เลือดตัวเองอ่ะเพลียเลยนะครับไม่ใช่
อืมอืม
มันทรมานทรมานจริงๆ
อืมอืมอืม
ก็เหมือนที่เราทำอะไรฆ่าสัตว์แล้วมันก็ทรมานไว้มันก็แล้วก็ เจ้ากรรมนายเวรก็มาเล่นเราพอดีแต่จังหวะอันนี้มันไม่ใช่ ผู้ดงก็บอก เราโดนคุณไสย
อ๋อที
และที่บ่อทอง
่เราเคารพนับถือในอดีตเพราะเราอยู่
นั่นแหละนั่นแหละผมโดนรอบโดนแต่ผมโดนหลายรอบแล้วแต่อันหลังเนี่ยโดนอีกโดนอีกนะอันนั้นตอนแรกเราก็มองข้ามผ่านแต่ผู้ดงเขาบอกว่าจะลองมีอะไรให้โทรหา
เออ
เรานะแต่ผู้ดงก็บอกเรียกตัวท่านเป็นเราและเรียกผมเป็นท่านนั่นแหละผมก็เลย
อ๋อ อ๋อ
เนี่ยจุดจบ
แปรพักแปรพักว่างั้นนะแปรพัก
นี่แปรพัก
แปรพักมาอยู่ทางนี้ว่างั้นเถอะ
นั่นแหละเอ้า แล้วแต่คนนะใครจะเชื่อไม่เชื่อเพราะผมไปอยู่เพราะผมรู้อะไรดีๆหมดนะ
อืม
เราก็รู้แล้วบางคนพระเก่งเขาก็มีทางวิชาเลี้ยงผีมั่งอะไรของเขาแต่คนสมัยนี้ไม่เคยเจอไม่เคยรู้จักหรอกใช่ไหม
อื ม
อย่างหมอผมถามหมอหมอก็เชื่อวิทยาศาสตร์ของหมอแล้วหมอทำให้เลือดผมหยุดหายได้ไหมผมเถียงกับหมอตอนที่ผมไปอันหลังสุดอ่ะ
เออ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 
ก็นี่แหละผมเนี่ย พุทธองค์เป่าให้ผมปั๊บเดียวเลือดหยุด
2 นาทีเองไม่เกิน
ปั๊บเดียวเองหยุดตรงนี้เนี่ยผมพูดเลยใจจริงลูกผู้ชายแต่ผมไม่จริงให้ผมสาบานให้ตายหานี่ต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยศาลเจ้าเต็มเลยเนี่ยเพราะผมมันเชื่อผมไปไหนนี่ผมก็ไปไหนก็แฝนปู่ท้าวเวสสุวรรณ
อืม ครับ ครับ
และของพระพุทธองค์ทั้งนั้นแหละผมไม่ไปไหนแล้วเลิก เพราะแมวละ เสือเหลืองผ้าสีเหลืองๆผมไม่เข้าไปแล้ว เพราะเราไม่รู้จะเจออะไรมั่งเพราะ
ครับ
ผมโดนมาแล้วผม มันสังเวชใจแต่พระองค์ก็สอนให้เราไหว้พระสวดมนต์
สวดมนต์ไหว้พระอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร
แล้วก็ ในผมก็ตักบาตรก็ผมก็หยาดน้ำไปสวดมนต์ตั้งสมาธิสวดมนต์เสร็จผมก็ นั่งสมาธิก็หยาดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรพ่อเกิดแม่เกิดผม
ครับ
นั่นแหละก็เหมือน4 ตุลาที่ผมผ่านมาก่อนได้นี่แหละผมก็หมดเหมือนหมดอายุไข
อื
นะหน้าตาไม่มีราศีเหมือนคนอยากจะหลับอยากจะหลับผมก็ไปตรวจโรงพยาบาลวิภารามเมื่อวันที่4
ม
ตุลาก่อนที่4 ตุลาที่ผ่านมา
ครับ
จนผมก็ไปตรวจหมอก็บอกไม่เป็นไรไม่เป็นไรความดันปกติเบาหวานอะไรก็ไม่มี แต่เฮ้ยผมทำไมมันอยากจะหลับอยากจะนอนอยากจะนอนหน้าตาก็ไม่มีราศีอยากจะนอนจนไม่ไหวแล้ว วัวเลี้ยงตอนกำลังเลี้ยงหมาอยู่ที่อู่ผลนั้นเนี่ยหมาที่ผมเลี้ยงอยู่เสร็จเอ้ยเหงื่อแตกพลั่ก มันไหลมันอยากจะหลับผิดสังเกตเลยเหงื่อมันออกเหมือนอยากจะนอนเหมือนคนจะหมดอายุขัยมันอยากจะหลับไปเลยนอนไปเฉยๆนอนอยากนอนเฉยๆเลยนอนเนี่ยมันเหงื่อมันแตกอ่ะมันแตกทั้งตัวเลยเหมือนอยากจะนอนเลยจนไม่ไหวแล้วผมเลยรีบโทรศัพท์พุทธองค์ครับ
ไม่อยากได้อะไรเลยอยาก ไม่อยากได้อะไรเลยตอนนั้นใช่ไหม อืม อ่าอ่าอ่า
ผมเป็นอะไรไม่รู้เนี่ยผมไปโรงพยาบาลทั้งวิภารามตั้งหลายรอบแล้วอยากจะนอนเหมือนคนอยากจะนอนไม่อยากไปไหนอยากจะนอนอย่างเดียวอยากนอนแต่ตอนให้ข้าวหมาเนี่ยผมเหงื่อแตก
เออเออ
พักเลยพระพุทธองค์เขาก็บอกนั่นท่านก็เงียบไปพักนึงท่านก็บอกเป็นไงบ้าง สดชื่นครับอ้าวรีบมาฝางเลย นะผมก็เลยไปกับพวก2 คนนั่นแหละขับรถไปวันนั้นเลยไปที่ฝางคืนนั้นคืนที่4 ตุลาผมไปดูนี่ขนาดปกติก็ขับไปก็แย่แล้วฝางแล้วนี่ผมก็ไม่สบายพักผ่อนก็ไม่ได้นอนเลย
เออเออเออ ขึ้นไปตามไปกราบท่านเลย
ไปหาไปกราบพวกนั้นเลยจะแวะปั๊มเนี่ยไปกัน2 คนไปแวะปั๊มอย่างเดียว
เออ
แวะปั๊มไปเงียบปั๊บเดียวเช็ดหน้าเช็ดตาพักเครื่องแล้วก็เติมมันแล้วก็พักรถแล้วก็ขับไปต่อพอไปถึงที่ฝางพระองค์ก็แต่ท่านแรกก็ไม่บอกนะว่าเป็นไรแต่ว่าท่านบอกให้ค่อยขับไปแต่ไม่เป็นไรเราดูแลท่านอยู่ ผมก็รู้ตัวแล้วว่าสงสัยเราไม่ดีแต่ตอนนั้นพระองค์คงจะทำให้เราสดชื่นขึ้นมา ให้สดชื่นมา
แล้วท่านบอกว่าไงไปถึงแล้วท่านบอกว่าไง
พอไปถึงผมนั่งเขาบอกว่าหมดอายุขัยแล้ว
อ๋อหมดอายุพี่เราหมดอายุไขเหรอ
หมดอายุขัยจริงๆเนี่ยผมขนลุกเลยเนี่ยผมหมดอายุ
เหรอ อายุเท่าไหร่ตอนนี้อายุเท่าไหร่
ตอนนี้ผม66แล้วครับ
66ท่านบอกว่าหมดอายุไขแล้ว
หมดอายุขัยหมดอายุขัยแล้ว
แล้วจะทำไง
ท่านก็ให้ผมนั่งแล้วก็พนมมือแล้วก็ท่านแตะหัวผมแล้วก็เชิญเทวดาเชิญอะไรมาหมดต่อให้ผมตรงนั้นเลยครับต่อวันนั้นเลย
แล้วไปไงกับพี่กระเป๋าเลยดิ
โอ้โหสดชื่นเลย
ลิงโลดเลยใช่ไหมโอ้โห
โอ้ แล้วเช้าท่านก็ ขนพูดเรื่องนี้ขนลุกเลยอะผมเนี่ยเช้าท่านก็อาบน้ำมนต์อีกทีก็บอกโอ้โหหน้าตาลองหน้าตาสดใสแล้ว
อ่าฮะอ่าฮะ อืม
นั่นแหละสดใสแล้วอยู่ได้อีกนานอยู่อีกนานผมก็ บอกแม่ทำไมมีพุทธองค์ป่านนี้จะลองไม่มีอยู่วันนี้แล้ว
อืม
ถึงแต่ก็แต่ดีแล้วที่เราไม่โดนลูกปืนตาย
ครับ <laughs> นี่คือส่วนหนึ่งนะครับส่วนหนึ่งที่จะลองไปสัมผัสมาจริงๆแล้วจะลองนี่ถ้าเล่าตรงนี้3 ชั่วโมงก็ไม่จบนะครับเนื่องจากเวลาเรามีอยู่แค่นี้นะครับ
ครับผมครับ
จะลองเจออะไรมาเยอะ ผ่านอะไรมาเยอะนะครับซึ่งเป็นคนธรรมดาแล้วก็คงไม่ได้มีชีวิตมานั่งต่อตรงนี้หรอก
ใช่ครับใช่
นะครับไม่ว่าจะเป็นปวดหัวทั้งอ้วกทั้งสารพัดสารเพเจอมนต์ดำคุณไสยเพราะว่า
หลายอย่าง
อยู่ในวงการบุญลิมก็รู้อยู่เจ้ากรรมนายเวรเยอะ
ใช่ครับ
นั่นก็ต้องทำพิธีอโหสิกรรมกันอย่าง นับครั้งไม่ถ้วนแล้วผมว่านับครั้งก็ไม่ถ้วนแล้วมั้ง
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้จะลองก็หน้าตาแจ่มใสร่างกายแข็งแรงเพราะจะลอง มีใจจิตใจเมตตา
ครับ
นะครับเราในอดีตไม่ต้องไปพูดถึงมัน
ครับผม
อดีตไม่ต้องไปพูดถึงลืมมันซะดีลิทมันทิ้งออกไปซะ
ถูกแล้ว
นะครับ
ถูกต้องครับ
ทำแต่ความดีสวดมนต์ไหว้พระอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรแล้วก็เห็นเพื่อนมีแต่จิตใจเมตตา
ถูกครับ ใช่ครับ
มีน้องๆก็สอนน้องๆว่าให้ทำกับความดี
อืม
อย่าไปคิดอาฆาตมาตร้ายอย่าไปแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นซึ่งกันและกันนะครับอันนั้นมันเจ้ากรรมมันบาปทั้งนั้นเลยนะ
ครับ ถูกต้องฮะถูกต้อง
เราทำอะไรไว้เจ้ากรรมนายเวรเนี่ยเข้ามาเล่นเราเองเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยกรรมเนี่ยเราเป็นผู้กระทำนะ
ใช่ครับ
ไม่ใช่คนอื่นเลยนะ
ใช่ครับ
เราเจ็บไข้ได้ป่วยไม่ใครทำเราทำตัวของเราเอง
ถูกต้องถูกต้อง
ถึงเวลาเจ้ากรรมนายเวรเข้ามาเล่นงานเรานะครับ
ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นพี่ลองมานั่งอยู่ตรงนี้ได้ก็ถือว่าโอเคแล้วแหละนะเพราะฉะนั้น
ใช่ครับ
ท่านผู้ชมที่ชมอยู่ในขณะนี้นะครับ พี่ลองเล่าให้ฟังมันแค่ 5% ของชีวิตพี่ลองเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นก็ ทำกับความดีกันไว้นะครับก็วันนี้ก็ขอบคุณพี่ลองนะครับ
ครับผมครับ
อย่างมากมายทีเดียว
ครับผมนี่แหละ
นะ ช่วยกันกดแชร์กดไลค์ให้นายงด้วยนะครับถ้ามีปัญหาอยากจะให้นายงช่วยเหลือก็โทรศัพท์มาได้ที่ 065-056-3232 นะครับนายงครับ